สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้นะครับผมเดินทางมาไกลนะครับผมข้ามจังหวัดนะครับมาอยู่จังหวัดพะเยานะครับผมอยู่ที่อำเภอเชียงคำนะครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำผาฮาวนะครับผมนะอยู่ตำบลเชียงบานนะครับผมนะ โอ้โห เดินทางมาไกลเลยนะครับผมตรงนี้นะครับมันคือ อ่าอาจจะ อ่าผมคาดเดาไว้ว่านะครับตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อ ต้นน้ำ น้ำลาวครับที่ไหลผ่านอำเภอเทิงนะครับผมนะผมเคยดูใน Google Map นะครับผมเห็นแม่น้ำลาวนะมันจะสิ้นสุดอยู่แถวแถวตำบลเชียงบานนะครับผมนะแล้วก็จะมีแม่น้ำสายเล็กๆนะครับน้ำแวนนะครับผม และตรงนี้นะครับก็จะเป็น ต้นน้ำของน้ำแวนนะครับผมนะที่ไหลแล้วก็ รวมกันกลายเป็นน้ำลาวที่ไหลผ่านอำเภอเทิงนะครับผมนะวันนี้ผมได้ มาถึงจนได้นะครับผมนะเป็นครั้งแรกของผมนะครับเดี๋ยวเรา จะมาลองตกปลา อ่าอ่างแห่งนี้ดูนะครับผมนะได้ ข่าวว่านะครับผมนะเพื่อนๆนักตกปลาเขาได้อ่า ปลากระสูบปลาช่อนปลาชะโดนะครับผมนะ เนี่ยครับหมายสวยมากนะครับ น้ำเยอะครับผมนะ เยอะกว่าอ่างแถวๆเมืองเทิงเลยนะครับนะ อือหือเดี๋ยวเราจะต้องหาที่ เอาเรือคายักนะครับลงนะครับวันนี้ผม ไม่มีมอเตอร์ไกด์มาด้วยนะครับผมทำแบตเตอรี่ตกแตกครับผมนะ อ่าน้ำกัน แตกกระจายหมดเลยเสียดายมากนะครับผมก็ต้องพายอย่างเดียวนะครับทริปนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะตามหาดูครับว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับผมจะเล่นสามชนิดเลยนะครับผมทั้งปลา กระสูบปลาช่อนปลาชะโดนะครับเพราะว่าเตรียมมาสามชุดนะครับผมคันเบ็ดนะครับผมนี่ฮะ หมายสวยนะมีสะพานไม้ด้วยนะครับโอ้ยาวเหยียดนะครับดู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 โอเคไปเดี๋ยว ไปหาที่เอาเรือลงก่อนครับผมไป ตรงนี้ก็มีนักตกปลาตกปลาหน้าดินด้วยนะครับนี่ฮะ
ปลาไม่กิน
เป็นมีหมายหน้าดินด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นปลาอะไรครับผมลุง
ตะเพียน
ตะเพียน
ปลานิล
ปลานิลนะครับโอ้
ปลากาก็มี
ปลากาก็เข้าใช่ไหมครับผมโอ้โหเนี่ยครับสุดยอด ตรงนี้ไงถ้านักตกปลาต่างถิ่นเขาจะมีค่าใช้จ่ายไหมครับเนี่ย
มี
มีนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับสนใจก็มาได้เลยนะครับนี่ ยอดเยี่ยม นี่
ตอนนี้ให้ตกฟรีไปก่อนมันไม่กิน
<laughs> ตอนนี้นะครับผมได้เอาเรือลง หมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ รู้สึกว่าลมแรงไปหน่อยครับทริปนี้โอ้โห น่าเสียดายนะครับผมคาดการผิดนะครับผมนะ ตอนแรกก็ กะว่าจะเอามอเตอร์ไกด์มาแล้วนะแต่ผมทำแบตเตอรี่ตกแตกครับผมนะโอ้น่าเสียดายมาก อ่างค่อนข้างกว้างครับผมวันนี้ต้องพายทั้งวันนะครับผมโอ้โหนี่ ดูสภาพหมาย กว้างมากนะครับผมสุดลูกหูลูกตาโอ้โห สุดยอดนะเดี๋ยวมาติดตามชมครับผมว่าทริปนี้นะนะเทิงจะรอดหรือเปล่านะครับผม ไปลุยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสะพานไม้นะครับผมผมดูใน Google นะครับผมจะเห็นว่า มีชาวบ้านนะครับช่วยกันทำสะพานไม้นะครับเพื่อจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับผมนะ เป็นที่ เป็นสถานที่ที่สวยงามมากนะครับผมนะน่ามาท่องเที่ยวมากนะมาพักผ่อนนะครับผมนะ นี่ครับ ถือว่ามา พาท่านผู้ชมมาดูหมายใหม่ๆด้วยนะครับผมนะ น้ำโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากนะ ไม่แห้งเหมือนอย่างกับ อ่างเก็บน้ำในอำเภอเทิงเลยนะครับนะ สภาพหมายก็โอ้โหเป็นหมายกระสูบเลยนะครับนะจะมีต้นไผ่นะครับผมล้มแล้วก็ นอนแช่น้ำเป็นหมายแบบนี้เลยนะครับมีหน้าผาด้วยนะครับผาหินนะครับปลากระสูบนะครับมันชอบ ดักซุ่มอยู่แถวๆนั้นนะครับผมนะ นี่ครับลัดลัดเลาะเลาะไปเดี๋ยวเราจะอ่าลอง ลอดสะพานดูนะครับผมแล้วก็ลองตกฝั่งโน้นดูก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าน้าเทิงนะจะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวหาที่ไปก่อน <laughs> ไม่รู้จะรอดตรงนั้นได้หรือเปล่านะ เออ ถ้าเรือเรือขนาดใหญ่หมดสิทธิ์นะครับที่จะข้ามข้ามไปข้ามมานะหมดเลย นะ ไม่รู้ว่าเรือคายักจะไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองลอดดูแล้วกันนะครับ หมายสวยเลยครับผม โอ้โหน่าจะไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับผมโอ้น่าเสียดายมาก นะไม่มีที่ไปด้วยนะครับ อยากจะลองตีอ่าตรง อ่าแถวแถวผาหินนะครับผมโอ้โหผมกล้าว่าจะรอดแถวนี้นะไม่ได้ครับผมนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราก็ไปตามหาตามทางของเราดีกว่า นะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน เรามาลองหมายนี้ก่อนดูเลย ลองหมายนี้ก่อนครับผมนะ โอ้ เฮ้ย โอ้กว้างมากครับ เดินทางมาตั้งไกล <laughs> ยังไม่เจอกระสูบสักตัวเลย ตรงนี้เขาเริ่ม มีการลงดักข่ายแล้วนะ นี้น่าจะมีปลาฮะ อืม โอ้โอ้ได้ไหมครับลุง
เออกำลังได้ปลาสองตัวสามตัว
เออ เออ ลุงเขาดักข่าย ได้อยู่เนาะ นี่ครับ
กำลังได้ปลาสองสามตัวหู
ครับ
ได้บ่ล่ะ
ยังสักตัวเลยครับผมปลาปลากระสูบอยู่ทางไหนครับ กระสูบ
ปลาไปได้ปลากระดูก
ปลาสิก
ปลาซิก
ครับ
ตรงนี้ไปบอกไปแค่
ครับผมเดี๋ยวเราดู ครับผม ไปลุยต่อ อือ อุ้ยหมายสวยหมายสวย นี่ไงครับกระสูบอือนี่ไง เจอแล้ว นะ แสดงว่ากระสูบนะครับอยู่แถวนี้นะเฮ้ยไม่ใช่หรือเปล่าวะ หรือว่าปลาตะเพียนวะเนี่ย กระสูบครับเนี่ยครับกระสูบนะ อืมนะครับผมโอเค เดินทางมาถึงแถวนี้นะครับ อืม ก็ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่เจอเลยครับผมนะเจอแต่ซากครับผมนะ โอเคไม่รู้ทริปนี้เราจะรอดหรือเปล่านะครับโอเคครับผมหมายสวยดูดิมีแบบอือหือ โอ้โห เหมือนกับ อยู่ที่เขื่อนเลยครับผมนะอืมโอ้สุดยอดไปลุยครับลุย ตอนนี้นะครับผม ก็ครึ่งวันแล้วนะครับ นะ น้าเทิงยัง ไม่โดนปลาสักตัวเลยนะครับผมนะ โอ้ เมื่อกี้ก็เจอนักตกปลานะครับผมนะ เขาเข้าไปข้างในอะครับผมนะ ก็ไม่รู้ เขาได้กันหรือเปล่านะครับนะ โอ้ วันนี้ สงสัยน้าเทิง น่าจะไม่รอดครับผม เริ่มล้าแล้วครับ นะ เดี๋ยวเราก็จะวนกลับไป ตีข้างนอกอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ หาตัวยากมากนะ ไม่มีโดนไม่มีแบบว่าไล่ ตามเลยนะครับผมนะ ไม่มี ขึ้นจิบเลยนะ โอ้โห เริ่มล้าครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยว ลองดูหน้าอ่างสัก แป๊บหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็ทริปนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ ลุยครับ ถึงสักที นะครับมีนักตกปลาเอาเรือมาลงด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไปติดตามใน Facebook ของน้าเขา นะครับ รู้จักกันด้วย <laughs> วันนี้มีแมตช์กระพงนะนะเธอสู้ค่าคันไม่ไหวนะครับผมนะแพงเกินนะสามพันนะ ก็เลยเนี่ย ไม่ได้ออกไปตีกระพงตกกระพงนะครับนะ สู้ค่าคันไม่ไหวก็เลยมาหมายธรรมชาติเนี่ยครับผมนะ เออ ก็ปาล์มไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราลองเดินข้ามสะพานไม้นี้ดูนะครับผมนะ อ่าแล้วก็เอาเป็ดไปด้วยนะ ไปตีตรงหน้าผาตรงนั้นนะครับนะไหนๆก็มานะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับนะลองข้ามไปเที่ยวฝั่งโน้นดูนะครับผมไปโอเคเดี๋ยวเอาเรือขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ครับผมนะเดี๋ยวลองโอ้โหเฮ้ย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 เกือบไปโอ้โหเนี่ย ถ้า ขา ล่วงลงไปโอ้โหสวยเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองเดินข้ามไปฝั่งโน้นดูนะครับผมนะ โอเคครับ นี่เลย พาท่องเที่ยวด้วยสำรวจหมายด้วยนะครับผมนะทริปนี้เราอาจจะแห้วนะครับ ก็ลองลัดเลาะทีดูนะครับผม มีสะพานไม้แบบนี้นะครับ อ้าวนักตกปลาด้วย สวัสดีครับนะ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เดินไปเที่ยวดู นะครับเนี่ยครับ ตอนแรกว่าจะเอาเรือลงฝั่งนี้นะครับผมนะ ก็ ปรากฏว่ามันมันไปไม่ได้นะครับ นี่สะพานมีสะพาน ไม้ไผ่ด้วยนะครับ สวยงามมากนะ ไม่เห็นมีปลาจิบนะเดี๋ยวผมจะลองไปตีอ่าตรง หน้าผาตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดูซิว่ามันจะมีไหมนะตอนตอนมาครั้งแรกนะเห็นมัน รวมฝูงกันตรงนี้นะครับผมนะ ปลากระสูบอ่ะ แต่พอจะมาเนี่ยเรือข้ามมาไม่ได้ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศ สวยมาก นะครับ โอ้ ดูวิว โคตรสวย ถือว่า มาพาท่านผู้ชมนะครับมาสำรวจหมายแล้วกันนะครับผมนะ ไหนๆก็ ข้ามจังหวัดมาแล้วนะครับต้องหาอะไรแวะ แวะหาอะไรกินสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ อยู่ที่เชียงคำนะครับจังหวัดพะเยานะครับผม ข้าวคลุกกะปิแล้วกันนะครับผมนะ ร้านนี้แหละ โอ้ขอบคุณครับผมนี่ครับผมท่านผู้ชม แวะทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวขากลับนะครับ อ่าระหว่างทางนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับแวะ ดูอีกสักหมายนึงนะครับผมมันเป็น อ่า น้ำ หลงน้ำอิงนะครับผมนะ ก็อยู่นอกเขตอำเภอเทิงนะครับผมนะเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ ข้าวคลุกกะปิ อ่าอร่อย แตก <laughs> แตกเลยครับ ปาล์มจากผาฮาวนะ อร่อยครับ กะว่าจะแวะหมายน้ำอิงนะครับผมนะ เป็นหมายอีกหมายที่น่าลองมากนะครับผมนะผมเข้าเส้นทางผิดครับมาทะลุ ออกเมืองเทิงเลยครับผมนะ โอ้น่าเสียดายมากโอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับผมก็ ปามเรียบร้อยครับไปปามที่ผาฮาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ถือว่าไปสำรวจหมาย นะครับผมนะ ไปชมธรรมชาติสวยๆกับหมายต่างถิ่นนะครับผม เอ่อข้ามจังหวัดนะครับผมนะกับหมายผาฮาวนะครับผมอ่างผาฮาวนะครับแม่น้ำแวนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้าเทิงด้วยนะครับผมนะช่วงนี้หาหมายตกปลายากมากนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมทริปนี้สวัสดีครับ